สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในรวมถึงเทคโนโลยีและระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัยกว่าเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Hilux 2026 มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่บางเฉียบรับกับกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ทรงเรียวที่เพิ่มความล้ำสมัยให้กับตัวรถ กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและมีมิติมากขึ้น คล้ายกับสไตล์ของ Toyota Tundra จากฝั่งอเมริกากันชนหน้าเสริมความบึกบึนด้วยวัสดุพลาสติกแบบด้าน พร้อมไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ เส้นสายด้านข้างของตัวรถก็ถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่สามารถใส่ล้อออฟโรดได้อย่างลงตัว รุ่นท็อปมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ฝากระโปรงท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมไฟท้ายแบบ LED ที่มีลายกราฟิกแบบ 3 มิติให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นก่อน สำหรับภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux 2026 ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดทั้งดีไซน์และวัสดุ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น วัสดุหุ้มเบาะในรุ่นท็อปเป็นหนังแท้ พร้อมระบบระบายอากาศสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมครบครัน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้วทำงานร่วมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก JBL ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งทั่วทั้งห้องโดยสาร ด้านระบบขับเคลื่อน Toyota Hilux 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้มีพละกำลังสูงขึ้น และยังมีข่าวลือว่าจะมีเวอร์ชันไฮบริดดีเซลไฟฟ้าเข้ามาเสริมทัพอีกด้วย ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน 360 องศา และถุงลมนิรภัยรอบคัน สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Hilux 2026 ในไทยยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจทะลุ 1.4 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปสุด ถือว่าเป็นการปรับโฉมที่น่าจับตามองของกระบะยอดนิยมอย่างไฮลักซ์ที่ต้องการต่อกรกับคู่แข่งหลักอย่าง Isuzu D-Max Ford Ranger และ Mitsubishi Triton ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหากระบะที่ทั้งบึกบึน เทคโนโลยีล้ำและยังคงไว้ซึ่งความทนทาน Toyota Hilux 2026 ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ